สวัสดีครับ อยู่ในรายการรีวิวสินค้านะครับผมรีวิวสินค้าในวันนี้นะครับ ก็เปิดตัวด้วยการรีวิวสินค้าที่มีชื่อว่า SPS ฝาแดงนะครับผมฝาแดงนี่ถ้าเทียบกันก็คือเป็นตัว M นะครับหรือตัว Medium คือตัวกลางนั่นเองนะครับผมค่ายนี้นะครับก็จะขาย หัวคิว SPS นะครับมีฝาแดงและก็ฝาดำนะครับผม ได้ทำการทดลองฝาแดงนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกัน นะครับอันนี้ลูกนี้นะครับผมจะออกเป็น follow cycle นะครับแล้วดูการทำงานของเขา นะครับ ใช้กินชิ่ง2นะครับผม รอบนี้นะครับผมจะแทงเป็นสตันไซก้อยนะครับดูการทำงานของเขานะหัวคิว SPS ฝาแดง นะครับ อันนี้ออกเป็นกระแทกด้วยนะครับขาวเลย power เยอะหน่อยนะครับ จอสั้นๆครับ นะครับ ออกง่ายครับตัวนี้ เกินอย่างเดียวเลย จิกครับ ลูกนี้นะครับจะแทง6 นาฬิกานะครับถอยกลับมานะครับผมไม่ต้องออกแรงเยอะมากนะ สมมุติว่าผมถอยกลับมากินประมาณเขียวนะครับ แทงเขียวกินเขียวนะครับ เกิน อันนี้คือข้อดีนะครับของหัวคิว ของ SPS ฝาแดงนะครับผมสปริงดีมาก confirm สำหรับ SPS ฝาแดงนะครับก็ผมรู้สึกว่าเป็นหัวที่สปริงสูงนะ แต่ว่า ทีนี้นะครับการแต่งหัวคิวเนี่ยถ้าแต่งใหญ่เนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นเหมือนกันทุกยี่ห้อไหมแต่งใหญ่เนี่ยมันนิ่มพอแต่งลงมากลางๆหน่อยมันจะแข็ง นะครับคือ ผมรู้สึกว่าหัวเนี่ยถ้าแต่งกลางๆมันเหมาะสำหรับผมดีคือแทงลูกสองลูกสั้นpower ออกนี่คือง่ายมากนะครับออกจะเกินซะด้วยซ้ำนะครับผมคือเป็นหัวที่มีความสปริงสูงนะครับ หัวคิวตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่แทงลูกสั้นนะครับเดินขาวสั้นๆเดินขาวฟาดชิ่งอยู่ในบริเวณบนเนี่ยหรือ ไม่ไกลมากนะครับเป็นหัวคิวที่ออกดีนะครับหัวคิวที่ออกแน่นนะครับผมอันนี้ผม confirm ได้เลย นะครับ ส่วน คนที่ยังแทงลูกไกลไม่ค่อยแน่นนะครับคือหัวคิวตัวเนี้ยมันมีความสปริงสูงนะ การออกคิวลูกไกลถ้าเราออกคิวไม่ดีนะครับโอกาสผิดเหลี่ยมง่ายมากนะครับผม แต่ถ้าคนที่ออกคิวนะครับที่ออกคิวดีอยู่แล้วเนี่ยออกคิว speed คิวดีออกคิวแน่นนะครับกินเล่นลูก side เก่งเหมือนพี่นัทเลยครับคือแทงออกมานี่คือทรงแบบนั้นได้เลยคือขาวมีความม้วน กินลูกขาวดีสปริงลูกขาวดีขาวทำงาน over เลยนะครับขาวทำงานเกินเลยแหละจอสั้นก็ดีนะครับคือแทงม้วนสั้นม้วนยาวดีหมดเลยนะครับอันนี้ผมชอบเพราะว่าตัวนี้มีความสปริงค่อนข้างสูงนะครับ ส่วนคะแนนหัวตัวนี้นะครับผมให้8 เต็ม 10นะครับผม เป็นหัวที่แทงสนุกนะครับแทง power shot มันมากนะครับผม เรื่องไซส์เรื่องอะไรนี่ผมยอมรับเลยว่าเขาทำงานได้แบบสุดสุดสุดจริงๆนะครับอันนี้ผมชอบ ส่วนใครนะครับที่อยากไปซื้อนะครับก็ติดต่อที่เพจ Impression ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อไว้ให้ ติดต่อกับพี่นัทพี่ชิมหรือตูนโดยตรงได้เลยนะครับติดต่อซื้อจากเขาได้เลยอันนี้ผมเป็นแค่แนวทางส่วนหนึ่งนะครับเท่าที่ผมได้สัมผัสเองประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ฝาดำนะครับผมยังไม่มีโอกาสได้ลองเดี๋ยวไว้ผมจะมาลองฝาดำดูว่าเป็นยังไงนะครับส่วนฝาแดงนี่ ผมชอบนะครับส่วนตัวเองใช้มา6กระปุกแล้วอันนี้ผมเพิ่งกลับมาใช้นะครับได้ไปใช้หัวยี่ห้ออื่น สักพักหนึ่งคือลองความแตกต่างนะครับของแต่ละหัวคิวว่าเป็นยังไงแต่ฝาแดงเนี่ยผม confirm ได้เรื่องหนึ่งคือ ออกแรงไม่เยอะมากไม่ต้องเหนื่อยนะครับการที่จะเดินขาวไป บนลงล่างนี่คือสบายมากนะครับแต่อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับโต๊ะนะครับโต๊ะมีผลนะครับโต๊ะลูกขาวลูกอะไรมีผลหมดนะครับว่า บางทีไปเจอโต๊ะหนืดมันก็ไปลำบากใช้แรงเยอะขึ้นแต่ถ้าไปเจอโต๊ะที่วิ่งเราก็ใช้แรงน้อยลงนะครับแต่ว่าหัวคิวช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ การรีวิวของ SPS ฝาแดงมีเท่านี้นะครับก็หากใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในการรีวิวสินค้าตัวต่อไป สวัสดีครับ